กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะหนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ วันนี้นะคะหนูนามาพร้อมกับรถคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi attrage นะคะ 1.2 GLX นะคะ ปี 2014 เลยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กๆไว้ใช้งานนะคะ และเป็นเกียร์แมนนวลด้วยนะคะ หนูนาแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปชมนะคะว่า ภายในและภายนอกเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนะคะ คันนี้นะคะได้สเกิร์ตนะคะมาแล้วรอบคันนะคะ ตกแต่งมาสวยมากค่ะ ยางนะคะได้ยางปี 19 นะคะ แม็กเป็นแม็กขอบ 14 เลยนะคะ ยางกันใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ดูสภาพภายนอกรอบๆตัวรถนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ติดสปอยเลอร์มาให้ด้วยแล้วนะคะคันนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้นะคะตกแต่งกันสาดมาให้ด้วยแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าภายในเป็นอย่างไรกันบ้าง ภายในนะคะเป็นเบาะหนังโทนสี ดำสลับแดงนะคะ สวยงามมากๆค่ะ คันนี้นะคะเขาจะหุ้มเบาะมาให้แล้วนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ แอร์เป็นปรับมืออนาล็อกนะคะ วิทยุระบบ CD นะคะ AUX นะคะ เสียบได้นะคะ ช่องแอร์นะคะ ตกแต่งมาได้ ออกแบบมาได้เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะคันนี้ กระจกด้านข้างนะคะพับปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ คันนี้ได้พรมกระดุมมาด้วยแล้วรอบคันนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ ตรงกลางนะคะ มีที่พักแขนให้นะคะ มีช่องวางแก้วตรงที่พักแขนให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ แถมพรมกระดุมไปให้ด้วยเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถอีโคคาร์นะคะ ช่องเก็บสัมภาระเขาก็กว้างมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์คแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คานก็เป็นคานเดิมๆเลยนะคะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่าน็อตไม่มีรอยขันเลยนะคะ บ่งบอกให้เห็นนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับรถเก๋งคันนี้ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหาหนูนาโดยตรงได้ที่เบอร์ 091-7614568 นะคะ หรือเข้ามาพบหนูนาและดูรถจริงได้ที่เพชรยนต์สาขา 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ วันนี้นะคะ หนูนาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ หนูนาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ มาให้คุณลูกค้านะคะ เช่นขับฟรี 60 วัน และแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงนะคะ และฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ คันนี้มีคันเดียวนะคะ ที่เป็นรถเก๋งเกียร์แมนนวลนะคะ หากท่านใดหาอยู่นะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาหาหนูนาเลยค่ะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ